สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆไปชมวิธีการทำปลาชิงช่างนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆไปชมวิธีการทำปลาชิงช่างว่ามันเป็นยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลย สถานที่ที่เรามาก็คือปาตาตีมอค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ซึ่งอยู่ติดกับทะเลสายบุรีหาดวาสุกีนั่นเอง เจ้าของร้านก็คือของคนในชุมชนที่หุ้นกันค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถมาอุดหนุนได้นะคะ ที่ปาตาตีมอ เพียงกิโลละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ มีขายทุกสาขาเลยนะคะ มีขายในตลาดและชุมชนด้วยนะคะนะคะเขาก็จะทำช่วงเช้าเช้านะคะ ก็คือประมาณสักเที่ยงค่ะ เที่ยงก็จะดีเพราะว่าอากาศดีแล้วก็แดดดีด้วยนะคะ คนเขาจะตากแดดใครที่ต้องการปลาสดๆก็มาช่วงเที่ยงได้เลยนะคะ มาอุดหนุนได้เลยนะคะ ถ้าพูดถึงปลาชิงชังนะคะ เป็นปลาที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยหรือไม่ก็เคยรับประทานมาแล้วนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ ทุกๆชุมชนหรือไม่ก็ทุกๆหมู่บ้านนั่นเองค่ะ แล้วก็เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมว่าการทำปลาชิงชังเนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ปลาชิงชังนะคะ เป็นปลาที่เขานิยมทำกันแล้วก็กินกันนะคะ ซึ่งปลาชิงชังเนี่ยเขาทำกันไม่ยากนะคะ ก็มีวัตถุดิบก็ไม่กี่อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกลือปลาและอื่นๆนะคะ ซึ่งการทำปลาชิงชังนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะ และเป็นปลาที่อร่อยและน่ารับประทาน การทำปลาชิงชังนะคะ ก็เป็นการทำงานที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกส่วนหนึ่งนะคะ และเป็นปลาที่อร่อยและมีประโยชน์ด้วยนะคะ นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปชมที่เขาตักปลานั่นเองค่ะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาตักปลาชิงชังนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ